นับเหรียญละนับเหรียญละ
บอสเนี่ยเอาหวยผมไปกำมือเนี่ย
ไปละไปอาบกี่โมงแล้วเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวขอลงไลฟ์ไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวจะไปเซ็นทรัล ไปซื้อน้ำซื้ออะไรเพื่อไว้ กินน้ำหมด ไอ้ม้าไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวอาบน้ำก่อน เอากระบะไปบ้าง บ้านมืดตื้อเลย ชีวิตดีๆใช่ทุกคน หลักการมันไม่ได้มีอะไรมากคนเราอ่ะ คนเรานะมีงานทำ แล้วก็เชื่อมั่นในเรื่องของการ สุจริตหลักสุจริต อย่าคดอย่าโกง อย่ายุ่งเกี่ยวถ้าเป็นไปได้อย่ายุ่งเรื่องอบายมุข นะอย่าเอาชีวิตไปอยู่กับการพนันอย่า นะศรัทธาในหลักการทำมาหากิน หลักสัมมาชีพชีวิตจะมีความสุขครอบครัวมีความสุข แต่ถ้าครอบครัวไหนนะ คนในครอบครัวติดพนัน ติดการพนันติดยาเสพติดพังพินาศหมดดิฉันจะบอกเลย พังพินาศหมด เชื่อดิฉันนะดิฉันไม่ได้สอนใครนะแต่คุณเชื่อดิฉัน นะ เราต้อง ทำมาหากินให้มันสุจริต แล้วก็เก็บออม นะ อย่าไปยุ่งเรื่องอบายมุขเรื่องอะไร ครอบครัวมันจะแตกแยกครอบครัวแตกแยก ถ้าแบบคนแบบอบายมุขมีอะไรเข้ามาเกี่ยว ครอบครัวแตกแยกพังหมดไม่มีความสุขหรอกการใช้ชีวิตอะ ทำมาหากินสุจริต ดีกว่ามีความสุขร่างกายก็แข็งแรงสุขภาพจิตดี สุขภาพกายก็ดี จบ ปุ้มปุ้ยค่ะปุ้มปุ้ย อะไรลูก อะไรลูก เนี่ยดิฉันรอรูปอันเนี้ยที่เขาวาดให้ยังไม่มาส่งเลยเขาบอกว่ามันต้องรอให้สีน้ำมันมันแห้งดีก่อนแล้วก็ สีน้ำมันแห้งดีแล้วก็เขาจะอันนี้เขาจะต้องเคลือบอะไรให้ก่อนแล้วเดี๋ยวน้องเขาจะส่งมาจ่ายเงินไปแล้วนะ12,000นี่รอของอยู่ยังไม่มา นวลอีก2ตัว ชาบา ชาบา พี่ดาม นั่นแน่แน่แน่ไปยุ่งเขาอีกแล้วนั่น นั่นนั่นมันเป็นอย่างนี้ไงมันเป็นอย่างนี้ไง มันเป็นอย่างนี้ไง มันโกตักเขาไง
จะเอาอาหารใส่
มันโกตักเขาไง
ไอ้พีคอ้าวเขาไม่อยู่นี่หว่าแล้ว
เดี๋ยวได้ไปอยู่บ้านใหม่ก็สบายเลยที่กว้างขวางแล้วลูกทีนี้วิ่งไปเลยมึง
ใส่แมสก่อน จุดยากันยุงให้น้ำ แล้วทำไมยังไม่กลับมาจุดไฟให้โว้ยโว้ยุงกัดอ่ะ
นี่เดี๋ยวรั้วบ้านเป็นอย่างนี้ทุกคนนี่รั้วสแตนเลส ที่มีคนถามดิฉันว่าทำไมไม่ใช้รั้วสแตนเลส โอ้ยถ้ารั้วที่ใช้รั้วสแตนเลสก็โอ้กี่ล้านเนี่ย ไม่อยู่หรอก
อันนี้ก็ตั้งเท่าไหร่แล้ว
อันนี้ก็หลายแสนแล้วเนี่ยอันนี้สแตนเลส รั้วสแตนเลสอันนี้ก็ทำจากกับที่จันนี่แหละสแตนเลสหมดเลย เป็นรั้วสแตนเลส สแตนเลสหมดเลยประตูสแตนเลสสวยมากเลือกลายเองอะไรเอง เลือกลายเองอะไรเองหมด นี่ลายผีเสื้อ ลายผีเสื้อค่ะเป็นสแตนเลส เป็นสแตนเลส ใช่สแตนเลสมันเดี๋ยวรั้วบ้านใหม่ก็เป็นสแตนเลสค่ะแต่เป็นต้องเป็นรั้วในไม่ใช่รั้วนอกรั้วนอกก็เป็นเหล็กกับวาไนท์ไปก่อน เข้าบ้านแล้ว แม่อาบน้ำก่อน แม่อาบน้ำก่อน นี่ก็จะมีต้นไม้ ต้นไม้เน้นต้นไม้เป็นหลักค่ะงานต้นไม้ไปไหนอะโป้ยโป้ยมานี่เลย โป้มโป้ย <laughs> ฮะ ทำไมดื้อนักนะ ดื้อนักนะ ไม่ อะไรลูก ใครอยากเห็นของจริงก็ต่อไปใช่ถ้าเรียกก็คือยังไงก็มานะต่อให้แบบอยากเล่นขนาดไหนถ้าเริ่มเราเขารู้เลยนะถ้าเริ่มเรียกเสียงดุโป้ยปมโป้ยเนี่ยเอาละมาละ รู้เรื่องป่าแม่เรียกอะไหนมาสิ ไหนไหนมานี่สิรู้เรื่องไหมเวลาแม่เรียกเนี่ย ฮะมาตรงนี้เลย เออ รู้เรื่องใช่ไหมเวลาพูดอะ รู้เรื่องหรือเปล่าไม่งั้นจะโดนตีเนี่ย มาให้ตีเลยมาตรงนี้ เออ <laughs> เออ เออเออดื้อได้เหรอเออดื้อก็ไม่เลี้ยงหรอกถ้าดื้ออะถ้าดื้อก็ไม่เลี้ยงเอาไป ดิฉันใส่อยู่ตอนนี้ไม่ได้ละ กัดหมดนี่ไปละไปละ ไปไหนนะเอาไปไหนนะเอาไปกัดตรงไหน <laughs> เอาไปกัดตรงไหนอะ รู้เรื่องค่ะรู้เรื่องเหรอรู้เรื่องอยู่อะเออเอาไปละไปละ ไปนู่นนู่นไปนู่นไปนู่นนู่น ไหนอันนี้ไงคาบสินี่คาบเร็วไปเร็วหยิบนี้ อย่าหาเจ้าสาวให้เนาะอย่าหาแฟนให้ปุ้ยดีกว่ารอบ้านใหม่ก่อน เดี๋ยวปีหน้าหาแฟนให้ปุ้มปุ้ยดีกว่า ปีหน้าแม่หาแฟนให้นะ นะเอาแฟนไหม ปีหน้าแม่หาแฟนให้เอาลูกปุ้ยไว้สักคอกหนึ่งพอ ค่อยทำหมัน เอาทายาทปุ้มปุ้ยไว้สักคอกหนึ่งก่อนเนาะ ให้แม่สักคอกก่อนเนาะมานี่แล้ว เดี๋ยวปุ้มปุ้ยมันน่ารักเอาลูกมันไว้สักคอกดีกว่า เอาลูกมันไว้สักคอกหนึ่งดีกว่า มันฉลาด มานี่แล้วนั่งลงมาตรงนี้มาเน่ตรงนี้หาแม่แล้ว นั่งลง น่ารักค่ะทุกคน ถ้าคุณเลี้ยงคุณจะหลงไม่ไหวเลยนะปอมอ่ะเขาฉลาดมากน่ารักสุดๆ มีคาถาเยอะคาถาอะไร ดูคลิปหนึ่งน้องฟอร์ดบอกว่าบ้านคุณแพรรี่มีคาถาเยอะ ทุกบ้านดิฉันดูน่ากลัวตรงไหนอะดู มีแต่ตุ๊กตาเนี่ยนะมีคาถาเยอะเหรอ ฮะมันดูทรงน่ากลัวเหรอบ้านดิฉันเนี่ยดิฉันไม่สะสมเครื่องราง ไม่สะสมเครื่องรางมีแต่พระ ไม่มีมีแต่พระคุณดูดิ ดิฉันไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างอื่นนะดิฉันไม่มีนุ่งก็พระนั่น มีแต่พระ นุ่งก็พระนะสึกไปแล้วอันนี้ก็พระสึกไปแล้ว อันนี้ก็พระสึกไปแล้ว <laughs> แต่นี่ที่ซื้อมาใหม่ ใครที่ยังไม่เห็นทุกคน งามมากดิฉันซื้อมานี่3 องค์ สวยมากดูเจ้าแม่กวนอิมฉันชอบเจ้าแม่กวนอิมฉันรู้สึกว่าแบบ ดูแล้วแบบเย็นใจดีเจ้าแม่กวนอิม ก็ดูแบบพระช่ำ ฉันซื้อมาทุกคน ห้องนอนไม่มีอะไร เปิดให้ดูได้แต่ไม่มีอะไร ไม่เคยห่วง ไม่มีอะไร นี่ห้องก็เรียบๆ เพราะว่ามันแคบ ห้องนอนมันแคบมันไม่มีอะไร มันไม่ได้แบบตั้งใจจะเป็นห้องนอนของดิฉันไง มันไม่ได้ตั้งใจจะเป็นห้องนอนของดิฉันแต่แรกไงมันเป็นห้องนอนพ่อกับแม่เป็นห้องนอนพ่อกับแม่แล้วก็พ่อกับแม่เขาไม่นอนในห้องคนโบราณเขาไม่นอนในห้องเธอฉันก็ไม่รู้จะว่ายังไง ฉันไม่รู้จะว่ายังไงก็เขาไม่นอนฉันก็เลยแบบ แล้วอยู่ในห้องฉันไม่ชอบเปิดไฟข้างบนนะทุกคนฉันจะเปิดแบบนี้ นี่ฉันจะเปิดอย่างนี้ตลอดเวลาฉันอยู่ในห้องฉันจะเปิดแบบนี้ แบบนี้ ก็จะแบบ ประมาณนี้ ก็จะมีแบบ มีพวกมอนลงมอลลี่มีอะไรแบบนี้ นี่โชว์นิดนึง กระโปรงกระเป๋าอะไรแบบนี้ ทำความสะอาดเองทุกคนแค่ถ้าเราเก็บของเป็นระเบียบมันจะทำความสะอาดไม่ยากนะคะถ้าเก็บของเป็นระเบียบ แต่ถ้าคุณเก็บของไม่เป็นระเบียบทำความสะอาดยากแต่บ้านดิฉันมีแม่บ้าน มีป้าที่เป็นแม่บ้าน มีป้าที่เป็นแม่บ้าน ถ้าเราแบบเก็บของเป็นระเบียบอะมันจะทำความสะอาดง่ายมันจะไม่ยากแล้วเราก็จะรู้พอมันรกนิดนึงเราก็จะรู้ แต่ถ้า เราแบบ ไม่เก็บอะ ทำความสะอาดยากมันจะสกปรกแต่ถ้าของเราอยู่เป็นที่อะเก็บง่ายมาก เก็บไม่ยากเลยทำความสะอาดง่ายสุด เชื่อดิฉันสิลองเก็บสิคะลองเก็บบ้านดูสิ เก็บบ้านสิแล้วบ้านจะน่าอยู่อีก 100% ถ้าคุณเก็บบ้านบ้านคุณจะน่าอยู่อีก 100% เชื่อดิฉันนะคะลองเก็บบ้านดู เมื่อไหร่ที่คุณเก็บบ้านบ้านคุณจะน่าอยู่ขึ้น 100% เก็บให้มันเป็นระเบียบอย่าทำให้มันแบบรก ชิปเดี๋ยวก่อน ไปแล้วนะทุกคน ทุ่มหนึ่งยังเนี่ย เดี๋ยวจะไปแล้วนะทุ่มหนึ่งจะไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยว แป๊บนึง โรแมนติกป่ะใช่เป็นคนค่อนข้างโรแมนติก โดยเฉพาะกับแฟน เป็นคนโรแมนติกมากค่ะโดยเฉพาะเวลาอยู่กับแฟน โรแมนติกมาก อยู่กับคนอื่นก็จะเหวี่ยงเยอะหน่อยวีนเยอะหน่อยแต่ถ้าอยู่กับแฟนก็จะโรแมนติก <laughs> มาไลฟ์ต่ออีกนะคะจะไปเซ็นทรัลทุกคนจะไปเซ็นทรัล จะไปเซ็นทรัลจ้านี่ของสะสม จะไปเซ็นทรัลเซ็นใจนิดนึง ไปซื้อน้ำซื้ออะไรพอดีเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เขาไป กรุงเทพอะไรลูก อะไร จะไปไหนอะจะไปหายายเหรอ ฮะจะไปหายายเหรอเอาไป ได้ยินเหรอยายอยู่หลังบ้านเหรอ มีคนบอกว่าตัวจริงน่ารักมากจากใจสาวอเมซอนเลิศเห็นปะล่ะ อวยยศแล้วหนึ่งช่ำ
ทำไมอ่ะ
มันจะออกมันร้อง
ทุ่มนึงแล้วอะ
ตอนนี้ไงกำลังจะอาบน้ำ กำลังจะอาบน้ำค่ะแม่ก็ต้องตื่นก่อนใจเย็น เชื่อค่ะโรแมนติกเดี๋ยวมานะคะทุกคนไปอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง ค่ะ